สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ครูสงอยู่กับดอกอะไรคะเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้จักดอกอันนี้ไหมคะ ที่ครูสงอยู่นี้ก็คือดอกของต้นจันผาค่ะ ดอกของต้นจันผา ตอนนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เคยเห็นดอกต้นจันผานะคะ ดอกเขาใหญ่มาก ต้นนี้มีอยู่ที่โรงเรียนนะคะ จะให้ดูภาพรวมของต้นจันผาของต้นจันผานะคะ แล้วก็ให้ดูดอกเขาด้วย นี่ค่ะ ช่อดอกของเขาสวยมากค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลย นี่นะคะ เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าจันผาเนี่ยจะมีดอกได้สวยขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆ ดอกเขาเต็มต้นเลยค่ะ สวยมากๆ มีคนบอกว่านะคะ ถ้าปลูกจันผาแล้วมีดอก มีดอกแบบนี้นะคะ จะมีโชคมหาศาล มีโชคใหญ่ โชคลาภ ลาภลอยก้อนใหญ่เลยละค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พามาดูฝั่งนี้ สวยค่ะ ออกดอกทุกต้นเลย ดอกจันผา โอ้โห ช่อดอกของเขา เดี๋ยวจะพาไปดูช่อดอกใกล้ๆนะคะ นี่เลยค่ะ ช่อดอกใกล้ๆนะคะ เพื่อนๆ โอ้โห สวยมากๆ ดูค่ะ นี่นะคะ ตั้งแต่ข้างล่างเลย นี่นะคะ ขึ้นไปข้างบนค่ะ ขยายให้เห็นเต็มจอเลยนะคะ โอ้ มีผีเสื้อด้วย ขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ โอ้ เต็มต้นเลยนะคะ โอ้ เป็นช่อระยะลงมา โอ้ สวยอะไรขนาดนี้ เพิ่งรู้ว่าจันผามีดอกแล้วก็ดอกสวยขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆ โอ้โห ฝั่งนี้ค่ะ ให้ดูเต็มแนวเลยนะคะ โอ้โห สวยมากๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ โอ้โห พวงช่อของเขา สวยมากๆเลยค่ะ นี่เพื่อนๆค่ะ สวยมาก อือหือ ดอกจันผาสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ เต็มต้นเลยค่ะ ให้มาดูเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห วันนี้พาชมจันผานะคะ ที่ออกดอกเต็มต้นเลย สวยมากๆฝั่งนี้ค่ะ โอ้โห สวยมากๆ เพื่อนๆค่ะ สวยจริงๆ สุดยอด ช่อนี้ค่ะเพื่อนๆ ย้อยลงมาเป็นระยะติดดินเลยค่ะ มีจากพื้นดินเลยนะคะ ขึ้นมาข้างบนค่ะ โอ้โห สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยมาก เต็มต้นเลยค่ะ จากพื้นสู่ยอดข้างบนเลย เต็ม นี่ก็พาเพื่อนๆชมดอกจันผานะคะ ซึ่งสวยมากค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่จะเข้าพรรษาในวันพรุ่งนี้นะคะ ดอกต้นจันผาออกดอกรับวันเข้าพรรษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวยมากๆ นี่เป็นบุญตาเลยนะคะ ที่ได้พบได้เห็นได้เจอแล้วก็ได้สัมผัสนะคะเพื่อนๆ ครูสงก็ไม่ไม่ไม่เคยทราบมาก่อนว่าจันผาเนี่ยมีดอกแล้วก็งามขนาดนี้นะคะ วันนี้ได้ชมด้วยสายตา กับตัวเองเลยค่ะ สวยมากๆเลย นะคะ เอ่อถ้าสำหรับคนที่ปลูกจันผามานานแล้วก็อาจจะรู้ว่าจันผาเนี่ยมีดอกแล้วก็สวยขนาดนี้ แต่สำหรับครูสงเนี่ยยังไม่เคยเห็นไม่เคยเจอนี่เป็นครั้งแรก ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากมายนะคะ <laughs> ดีใจค่ะอยากนำเสนอค่ะเพื่อนๆนี้ฝนกำลังมาแล้วนะคะเอ่อลงเม็ดมาปล่อยๆแล้ว วันนี้ครูสงก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะ ถ้ามีอะไรดีๆ เคล็ดลับดีๆ หรือดอกไม้สวยๆ ก็จะมานำเสนอเพื่อนๆในครั้งต่อไป วันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวฝนตกค่ะ สวัสดีทุกเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ